เจี๊ยบ ไก่เจี๊ยบ แม่ดวงฤดีพาไก่เจี๊ยบมาหลบฝน หลบฝนที่กุฏิหลวงปู่ วันนี้ฝนตก เริ่มจะหยุดละ แมวเหมียวนอนหลบฝนกันอยู่ตรงนี้ กองครึบเลย มีใครบ้างนี่ ตรงนี้ก็มี <laughs> ตรงนี้ก็มี นอนกอดกันนะ อุ่นดีเนาะ นอนกอดกันอุ่นดีเนาะ ไพโรจน์นอนคนเดียวสบายเลยไพโรจน์ น้องบุญทอง บุญทองนอนตรงนี้ พ่อทองแดง พ่อทองแดงก็นอนตรงนี้เหรอ อบอุ่นดีจัง บุญทอง เพชรดำน้อย เพชรดำน้อย เด็กๆ หลบฝนกันปลอดภัยดี หลบฝนปลอดภัยดีไม่เปียกเนาะ มีหลังคาอยู่ ก็เป็นห่วงกับน้องๆ เหมียวที่อยู่ในป่านั้นนะ มีเหมียวที่อยู่ในป่าจะหลบฝนกันยังไงไม่รู้เนาะ หลบทันก็ปลอดภัย ถ้าหลบไม่ทันก็คงจะเปียกหนาวสั่น ช่วงนี้หน้าฝน ฝนก็จะตกบ่อย บางเหมียวก็เป็นหวัดเป็นไอ ไม่ค่อยสบายกันเนาะ อาจจะไม่ได้เห็นทุกเหมียว เนื่องจากว่าเหมียวบางเหมียวก็ไม่ค่อยสบาย ก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกัน เป็นภาพที่ระหดหดหู่ใจ ก็จะให้เฉพาะเหมียวที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน จะได้มีความสุขกายสุขใจ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ